ยินดีต้อนรับกลับสู่ Car Wow จุดหมายปลายทางของคนรักความเร็ว พลังและเครื่องจักรสุดล้ำทุกประเภท ถ้าคุณหลงใหลในเครื่องยนต์ที่รวมเอาความแรง เทคโนโลยีล้ำสมัยและวิศวกรรมระดับโลกไว้ด้วยกัน คุณมาถูกที่แล้วอย่าลืมกดติดตามและเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดการพาไปเจาะลึกยานพาหนะสุดเหลือเชื่อจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับอะไรที่แตกต่างออกไปเล็กน้อย เป็นเครื่องจักรที่ไม่ได้ครองถนน แต่ครองสนามรบนี่คือ 2026 T100 รถถังแห่งประเทศไทย สุดยอดนวัตกรรมทางการทหาร และสัญลักษณ์แห่งพลังของกองทัพไทย นี่ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาแต่มันคือผลงานชิ้นเอกของเทคโนโลยี การออกแบบและความสามารถทางยุทธวิธีเตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่จะเป็นการพาไปชมสุดยอดยานเกราะที่น่าตื่นเต้นที่สุด T100 ถูกพัฒนามาหลายปีและในรุ่นปี 2026 นี้ได้ก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในทั้งด้านการออกแบบและสมรรถนะ โดยการผสมผสานแนวคิดจากรถถังชั้นนำทั่วโลก และปรับแต่งเทคโนโลยีให้เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้T100ถูกสร้างมาเพื่อสิ่งเดียวเท่านั้น นั่นคือความเหนือชั้นอย่างแท้จริง เริ่มจากภายนอกก่อนT100มาในดีไซน์เตี้ยลาดเอียงเพื่อหลบหลีกการตรวจจับด้วยเรดาร์และอินฟราเรด ตัวเกราะมีรูปทรงเหลี่ยมและดุดัน ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงามแต่ทำจากวัสดุคอมโพสิตและเกราะปฏิกิริยาแบบใหม่ล่าสุด สามารถสกัดกั้นขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่รุนแรงที่สุดได้ และถ้ายังไม่พอยังมีระบบป้องกันเชิงรุกที่สามารถตรวจจับและทำลายอาวุธที่พุ่งเข้ามาก่อนที่มันจะโจมตีได้อีกด้วย เรียกได้ว่าแทบจะหยุดยั้งไม่ได้เลยทีเดียว ภายใต้เกราะหนาๆนี้ซ่อนขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเจเนอเรชันใหม่ ให้กำลังถึง 1,800 แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนอกถนนสำหรับยานพาหนะที่หนักกว่า 60 ตันนี่ถือว่าเร็วมากระบบเกียร์อัตโนมัติเต็มรูปแบบช่วยให้การขับเคลื่อนลื่นไหลและควบคุมง่ายแม้ในสถานการณ์สุดขั้ว แต่ความเร็วและพลังไม่ใช่ทุกอย่าง ระบบกันสะเทือนของT100ถูกออกแบบมาให้ลุยได้ทุกสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นป่าหนาทึบเนินหิน หรือแม้แต่น้ำท่วมด้วยความสามารถในการลุยน้ำลึกรถถังคันนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาแค่เพื่อการรบ แต่เพื่อการเอาตัวรอดในภูมิประเทศสุดโหดของประเทศไทย มาถึงเรื่องอาวุธกันบ้างT100ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 130 มิลลิเมตร แบบเรียบซึ่งทรงพลังยิ่งกว่าปืนใหญ่ขนาด 120 มิลลิเมตร ที่พบในรถถังรุ่นปัจจุบันหลายรุ่น สามารถยิงกระสุนได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งกระสุนเจาะเกราะแรงสูงกระสุนระเบิดแรงสูงและกระสุนระเบิดกลางอากาศที่ตั้งโปรแกรมได้ นอกจากนี้ยังสามารถยิงขณะเคลื่อนที่ด้วยระบบควบคุมการยิงสุดล้ำ พร้อมระบบติดตามเป้าหมายอัตโนมัติและกล้องจับความร้อน และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นT100ยังติดตั้งปืนกลร่วมขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด 12.7 มิลลิเมตร แบบควบคุมระยะไกลที่ยอดเยี่ยมสำหรับป้องกันภัยทางอากาศและกำลังพล นอกจากนี้ยังมีเครื่องยิงระเบิดรอบคันเพื่อป้องกันการโจมตีระยะประชิดอีกด้วย ภายในตัวรถมีที่นั่งสำหรับลูกเรือ 3 คน คือผู้บังคับการพลยิงและพลขับห้องโดยสารถูกออกแบบมาอย่างล้ำสมัย มีหน้าจอดิจิทัลแบบสัมผัสและระบบเครือข่ายการรบแบบเรียลไทม์ ผู้บังคับการสามารถใช้กล้องพาโนรามา 360 องศาพร้อมระบบมองกลางคืน เพื่อการมองเห็นสถานการณ์รอบตัวอย่างสมบูรณ์แบบ นอกจากนี้ยังเชื่อมต่อข้อมูลกับหน่วยรบต่างๆ ทั้งโดรนปืนใหญ่และทหารราบได้ทันที ความปลอดภัยและความสะดวกสบายของลูกเรือก็เป็นหัวใจสำคัญ เบาะที่นั่งป้องกันแรงระเบิดระบบปรับอากาศเต็มรูปแบบและระบบสร้างแรงดันภายในเพื่อป้องกันการโจมตีด้วยอาวุธเคมี ชีวภาพและนิวเคลียร์ถูกติดตั้งมาเป็นมาตรฐานเพราะการปฏิบัติภารกิจยาวนานควรจะมีสภาพแวดล้อมที่มนุษย์สามารถทนได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งในนวัตกรรมที่น่าตื่นเต้นที่สุดของ T100 คือระบบกึ่งอัตโนมัติแม้จะยังไม่ใช่รถถังไร้คนขับแต่มีระบบ AI ช่วยในการนำทางตรวจจับภัยคุกคามและช่วยตัดสินใจขั้นพื้นฐานในการรบ ลดภาระงานลูกเรืออย่างเห็นได้ชัด การพัฒนา T100 แสดงถึงความตั้งใจของประเทศไทยในการยกระดับกองทัพ และลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศ ด้วยการร่วมมือระหว่างบริษัทในประเทศและต่างประเทศทำให้ T100 กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งศักดิ์ศรีและศักยภาพทางเทคโนโลยี นอกจากนี้ T100 ยังถูกออกแบบมาให้มีความยืดหยุ่นสูง สามารถติดตั้งชุดเกราะอาวุธและเทคโนโลยีสนับสนุนที่แตกต่างกันได้ตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการรบในเมืองทะเลทรายหรือป่าทึบ รถถังคันนี้สามารถปรับตัวให้เข้ากับทุกสถานการณ์ได้อย่างยอดเยี่ยม ขณะนี้การผลิตกำลังเร่งดำเนินการ และมีข่าวลือว่าหลายประเทศเพื่อนบ้านแสดงความสนใจในรุ่นส่งออกของ T100 หากเป็นจริงนี่อาจทำให้ไทยก้าวขึ้นเป็นผู้ส่งออกรถถังระดับภูมิภาคในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้เลยทีเดียว และนี่ก็คือ 2026 T100 รถถังแห่งประเทศไทย เร็วแรงฉลาดและพร้อมเปลี่ยนสมรภูมิอย่างแท้จริง สุดยอดการรวมพลังของนวัตกรรมความทะเยอทะยานและความภาคภูมิใจแห่งชาติ ขอบคุณที่รับชม Car Wow ถ้าคุณชอบการเจาะลึก T100 แบบเต็มอิ่มนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์บอกเราว่าอยากให้รีวิวอะไรต่อไป และที่สำคัญที่สุดกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์สุดมันเกี่ยวกับยานยนต์สุดโหดจากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอยู่กับ Car Wow ทั้งแรงทั้งล้ำทั้งสุดทุกทาง